เป็นไปเพื่อชำระล้างขจัด อาสวะกิเลสทั้งปวง ให้หมดสิ้นไปได้ ถึงซึ่งความบริสุทธิ์บริบูรณ์ โดยสิ้นเชิง วันนี้จะได้แสดงธรรมะ เกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติทั้งสมถะ และวิปัสสนา ที่ได้แสดงไปแล้วว่า สมถะ การทำใจสงบ โดยย่อสองวิธี คือกำหนดเพ่งจิตของตน ด้วยความมีสติไว้ และมีคำภาวนาซึ่งเรียกว่าอารมณ์ บทใดบทหนึ่งมีพุทโธเป็นต้น ทำนานๆไปสม่ำเสมอไป ความฟุ้งซ่านของจิต ความไม่สงบของจิต ค่อยๆเบาลงไปน้อยลงไป จนเกิดความประณีตขึ้น ถึงซึ่งความสงบนี่จัดว่าเป็นสมถะ ในบทที่เรียกว่าเพ่งอย่างเดียว ส่วนสมถะการพิจารณา ที่เป็น หลักสำคัญก็คือกายคตาสติ กายคตาสติกรรมฐานผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องได้เคยได้ยินได้ฟังอยู่เสมอ แต่การนำมาปฏิบัตินั้น อาจจะเป็นประโยชน์ได้ทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ในเบื้องต้น ถ้าจะ พิจารณาหรือภาวนา กายคตาสตินั้นไม่ต้องมีบทท่องแบบพุทโธ เหมือนกับแบบเพ่งจิต แต่ใช้พิจารณา อาการ32ด้วยสติปัญญาและ มีใจแน่วแน่มีสติคุมอยู่ ในเบื้องต้นแห่งการพิจารณาหรือปฏิบัติธรรมข้อนี้ พึงตั้งสติ ให้มั่นคงดีแล้ว นึกถึงเกศาคือผม จิตก็นึกไปถึงผม โลมาคือขนจิตก็นึกถึงขนทั่วสารพางกาย หน้าขาเล็บนึกถึงเล็บเท้าเล็บมือ ทันตาฟันฟันเบื้องล่างเบื้องบนตะโจหนัง สิ่งที่หุ้มห่ออยู่ทั่วสรีระร่างกายนี้ จะพิจารณาเพียง5ข้อนี้ก็ได้แล้วกลับไปกลับมา เมื่อพิจารณาจนเกิดความแม่นยำ หรือไม่เผลอดีแล้ว ต่อไปก็พิจารณาถึงว่าพอนึกว่าเกศานึกไปถึงผม ก็นึกว่าผมนี้ก็ไม่สะอาดสมผมนี้ก็ปฏิกูล ทิ้งไว้วันสองวันสามวันไม่อาบน้ำชำระร่างกาย ก็มีกลิ่นปฏิกูลกลิ่นโสโครก แม้ขนเล็บฟันหนังก็เช่นเดียวกัน ที่จะเห็นง่ายที่สุดก็คือฟัน วันหนึ่งวันหนึ่งที่เราบริโภคอาหาร หลายเวลา ถ้าไม่ได้แปรงฟันมาชำระล้างฟัน ความปฏิกูลเกิดได้ง่ายที่สุดเพราะต้องไปคลุกเคล้ากับอาหาร สิ่งต่างๆตลอดจนอาหารที่ปลาเนื้อและผักหญ้า จึงติดอยู่ตามซอกฟันลายฟันต่างๆนานเกินเวลาเกิดบูดเกิดเน่ากลิ่นก็ปฏิกูล และยังประทุษร้าย บริเวณเหงือกของฟัน ให้เกิดการอักเสบ สึกกร่อนของฟันได้อีกด้วย <coughs> พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ทั้งห้าประการนี้กลับไปกลับมา โดยเห็นปฏิกูลแล้ว เมื่อพิจารณาไปจนเห็นสิ่งเหล่านี้ปรากฏกับจิต เช่นเราเกิดความขยะแขยงปโสโครกปฏิกูลสิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งห้าอย่างนี้ สิ่งนั้นเมื่อเรานึกถึงแล้วก็จะปรากฏกับจิต เหมือนจิตมีตาเป็นผู้เห็น ครั้นเมื่อได้เห็นแล้ว ก็พิจารณาดูอยู่ด้วยความมีสติ ก็จะเห็นเป็นโสโครกปฏิกูลมากขึ้น เห็นสรีระส่วนหนึ่งส่วนใดโสโครกปฏิกูลมากขึ้น จิตก็ถอนออกจากนิวรณ์ จิตถอนออกจากนิวรณ์แล้ว อารมณ์ความสงบก็เกิดขึ้นง่าย เพราะไม่มีตัวบังตัวดึง ไม่มีตัวบังตัวดึงจิต ให้อยู่อำนาจของนิวรณ์ จิตซึ่งเป็นธรรมชาติผ่องแผ้ว ก็จะอยู่กับกรรมฐาน ที่นึกคิดนั้น เวลาเห็น สิ่งหนึ่งสิ่งใดในทั้งห้าอย่างปรากฏกับจิต จิตย่อมสงบทันที ความสงบของจิตในขณะนั้น ประณีตกว่าเหนือกว่า ที่เราสงบแบบธรรมดา แล้วพึงมีสติ คุมจิตที่สงบนั้น ดูสิ่งที่เห็นและให้เกิดความสงบให้มากๆให้เกิดความชำนาญ ให้เกิดความคล่องแคล่ว แล้วก็ขยาย การพิจารณานั้นออกไป ทั้งผมขนเล็บฟัน มังสังเนื้อ นหารูเอ็น อัฐิคือกระดูก เพราะตั้งแต่ข้อเกศาถึงมัตตเกมัทลุงกังเป็นธาตุดิน ตั้งแต่ปิตังน้ำดีถึงมุตตังน้ำมูดเป็นธาตุน้ำ <coughs> ทั้งสองประการนี้เป็นรูปธรรมที่จะพึงพิจารณาให้เห็น คือเห็นกับจิตเมื่อใดก็สงบเมื่อนั้น ยิ่งชัดมาก ก็สงบได้นานมาก และความสงบนี้จะเป็นกำลังต่อไป คือพิจารณาข้ออื่น ต่อไป ให้มากๆให้บ่อยๆ ทำให้มากๆทำให้บ่อยๆเข้า จิตของเราก็จะหันกลับมายึดถือกรรมฐาน ถ้าจิตของเราไม่เคยพิจารณากรรมฐาน จิตก็ไปจับอารมณ์ในภายนอกรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะอารมณ์ต่างๆที่เป็นไปในทางโลก ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง พูดถึงผู้อื่นบ้างคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง แต่ไม่เคยพูดถึงจิตของตน เพราะไม่ได้เคยฝึกส่วนผู้ที่เคยฝึกอบรมแล้ว ถึงอย่างไรอย่างไรก็จะมีสติอยู่กับจิตของตนไว้เป็นหลัก และมีความมั่นคงแน่วแน่ตั้งมั่นว่าผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติผู้ที่ไม่เคยสดับตรับฟัง พิจารณาให้มากๆดังกล่าวมา ทั้งส่วนธาตุดินและธาตุน้ำกลับไปกลับมาก็ได้ เห็นปรากฏกับจิตข้อไหนเพ่งดูข้อนั้นให้ชัดเจน ความสงบอันนี้เป็นวาระที่สอง วาระที่สามเมื่อได้ความสงบ จากการพิจารณาเห็นอย่างนั้นแล้ว ก็พิจารณาเปลี่ยนจากปฏิกูลเป็นของ ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ไม่ใช่ตัวตน พิจารณาดูผมเป็นอนิจจัง ขนเป็นอนิจจังเล็บเป็นอนิจจัง ฟันเป็นอนิจจังหนังเป็นอนิจจังเนื้อเป็นอนิจจังเป็นต้น กลับไปกลับมาทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เห็นให้ปรากฏชัดมากๆเห็นสิ่งเหล่านี้แต่ละอย่างก็คือเห็นตัวเรานั่นเอง การที่พิจารณาเรื่อยไปเรียกว่าสติเดินกับปัญญา ดูกายเป็นอารมณ์ผมขนเล็บฟันหนัง ก็จะมีความสงบเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่สงบไม่ได้สงบได้ ถึงไม่อยู่ที่ก็สงบได้ เหมือนดังพระพุทธเจ้าทรงสอนพระมหากัสสปะ ในโอวาทข้อที่สามว่ากัสสปะจงพิจารณากายนี้เป็นอารมณ์ ปรากฏว่าพระมหากัสสปะ ท่านเล่าให้พระอานนท์ฟังว่า ท่านฉันข้าวของฆราวาส ในฐานะเป็นภิกษุปุถุชนอยู่เพียง7 วันเท่านั้น หลังจาก7 วันแล้วท่านบรรลุธรรมเป็นสามีบริโภค คือบริโภค อาหารของชาวบ้านด้วยความไม่ติด ด้วยจิตที่รู้แจ่มแจ้งตามสภาวะธรรมที่เป็นจริง เพราะเหตุที่ต้นกรรมฐาน คือพิจารณากายนี้เป็นอารมณ์ ดังได้กล่าวมาแล้ว อย่างไรก็ดีกรรมฐานทุกบท ไม่ว่าเพ่งจิต หรือไม่ว่าพิจารณา ต้องมีสติคอยคุมอยู่เสมอ เพ่งจิตก็ต้องมีสติดูจิตอย่าให้เผลอ พิจารณาเกสาโลมา นึกถึงตรงไหนต้องมีสติตามทันตามคุมอยู่เสมอ หรือพิจารณาเห็นเป็นของว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนก็ต้องมีสติตามคุมอยู่เสมอ ถ้าสติไม่ตามคุมนั้นก็ไม่ต่างกับขึ้นต้นไม้เวลามือเกาะกิ่งแล้วไม่มีสติเผลอตกได้ง่าย จิตที่เข้าไปพิจารณาอะไรไม่มีสติก็ตกได้ง่ายเหมือนกัน ต้องมีสติคอยคุมคอยเกาะคอยจับ อยู่กับสิ่งนั้น ถ้าตั้งจิตไว้ในฐานะความสงบมีสติคุมไว้จิตก็สงบ ถ้าตั้งจิตไว้เพื่อพิจารณาให้รู้แจ้งตามความเป็นจริงมีสติคุมไว้ก็จะรู้แจ้งตามความเป็นจริง เป็นอย่างนี้ กรรมฐานกายคตาสติ ข้อปฏิบัติแท้ๆอาจจะเป็นได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาหรือต้นของวิปัสสนา เพราะมีการพิจารณากายนี้เป็นอารมณ์ การพิจารณากายเป็นอารมณ์ โดยใจความที่สำคัญ ที่ควรเข้าใจก็คือหนึ่ง พิจารณาว่ากายนี้ว่าส่วนนี้เป็นอย่างนี้ ให้รู้จัก ประการที่สอง เมื่อรู้จักแล้วพิจารณาว่ากายนี้ แต่ละส่วนละส่วนนั้นมีอาการเป็นอย่างไร ประการที่สาม พิจารณากายนั้นให้รู้ตามความเป็นจริงแล้ว กำหนดหมายว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ความรู้แจ้งอย่างนี้ ย่อมได้ธรรมะตามระดับขั้นถ้าหากว่าขั้นเพ่งก็สงบเป็นสมาธิ หรือขั้นพิจารณาเพื่อความสงบก็เป็นสงบสมาธิประกอบกับปัญญา ถ้าพิจารณาให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ ก็รวมลงอยู่ในขันธ์ เกิดนายคลายความติด จิตหลุดพ้นเข้าสู่ภาวะโลกุตตรธรรมได้ เหมือนหญิงชาวบ้านคนหนึ่ง ฟังพระสงฆ์สวดกายคตาสติ จนได้บรรลุธรรมถึงอนาคามีผล พร้อมด้วยอภิญญา รู้จิตใจของพระอีกด้วย เหล่านี้เป็นต้น ธรรมะคือกายคตาสตินี้ จึงมีผลมากมีผลสูง แต่อย่างไรก็ดี กรรมฐานทุกบททุกอย่างต้องทำให้มากๆที่พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนไว้ว่าภาวิตาภาหุลีกตา ขึ้นชื่อว่าการภาวนาทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาต้องทำให้มากๆเพราะทำให้มากๆแล้วเกิดความละเอียดความถี่ถ้วน ในสิ่งนั้นๆเพื่อจะได้รู้ตามความเป็นจริง ถ้าพิจารณายังไม่ละเอียดยังไม่ถี่ถ้วน จิตจะยังไม่นาย เมื่อไม่นายก็ยังไม่คลายความติด อันหนึ่งการพิจารณาให้ถี่ถ้วน ดังได้กล่าวมาแล้วเช่นผมขนเล็บฟันหนัง ธาตุดินธาตุน้ำ ให้ถ้วนถี่ทุกอย่างเป็น32ข้อสมบูรณ์แล้ว ก็หมายความว่า ทุกส่วนสัตว์ของร่างกาย ไม่ว่าส่วนใด ได้พิจารณาแล้วว่าเป็นปฏิกูลหมด เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมด เมื่อรู้หมดจิต เข้าใจหมด และถอดถอนความยึดถือหมดไม่ว่าส่วนไหน ก็จะทำให้จิตหลุดพ้นได้ ถ้าหากว่าการพิจารณานั้น ไม่สมบูรณ์ ยังไม่หมด อาจจะถอนความรู้สึกยึดถือในบางส่วนที่พิจารณา และส่วนที่ไม่พิจารณายังมีความยึดถืออยู่ก็ได้ เหมือนกับโรคที่เกิดในร่างกายของบุคคล ที่ถูกยารับประทานเข้าไปแล้วไปทำลายมันก็ต่างคนต่างหนี บางส่วนที่หนีไป ยังไม่ถึงกับ สูญสิ้นอันตราย ก็อาจจะไปมีกำลังขึ้นได้อีก บางส่วนที่หนีไป ถูกยาไปมาก ก็ถึงกับสิ้นฤทธิ์แห่งพิษ ของโรคภัยไข้เจ็บนั้นได้ กิเลสนี้ก็เหมือนกัน ท่านจึงสอนให้พิจารณาให้มากๆภาวนาให้มากๆนอกจากภาวนาให้ถ้วนทีมากๆแล้วยังต้องทำบ่อยๆทำมากๆทำอย่างสม่ำเสมอ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า และพระอรหันต์ทั้งปวง แม้ท่านได้บรรลุธรรมพ้นจากกิเลสแล้ว ท่านยังน้อมจิตพิจารณาธรรมเหล่านี้ที่ได้บรรลุแล้ว ให้ปรากฏให้เห็นแจ้ง ไว้อยู่เสมอเพราะจิตที่เห็นแจ้ง ต่อกรรมฐานนี้เป็นสุขวิหารธรรม เป็นธรรมเครื่องอยู่ของพระอริยะที่ให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข เมื่อได้ปฏิบัติในสมาธิ ในภูมิใดภูมิหนึ่งในการเพ่งและพิจารณา มีผลดีแล้ว ก็ย่อมจะเป็นบาทแห่งวิปัสสนาต่อไป อันหนึ่ง สำหรับผู้ที่ไม่เคยสงบในทางสมาธิ เมื่อภาวนาไปมากๆเข้า จิตจะเบา เมื่อเบาไปมากๆลมหายใจก็ประณีตขึ้น หรือความรู้สึกทางกายก็ประณีตขึ้น ถ้าเพ่งจิต จิตก็จะเบา และเมื่อเบามากเข้าเหมือนกับไม่มีกาย ก็จะเกิดความสว่างขึ้นจิตที่ตะลึงหรือตื่นอยู่กับความสว่าง ย่อมเพ่งจุดนั้นไว้เป็นอารมณ์เดียวนี่คือสงบแล้ว ถ้าอยู่ได้เป็นพักๆก็เป็นอุปจารสมาธิ ถ้าอยู่ได้ จนนิ่งแนบสนิท มีจิตดวงเดียวก็เป็นอัปปนาสมาธิ อาการของความสงบเป็นอย่างนี้แต่ นิสัยและอุปจริตของบุคคลไม่เหมือนกัน บางคนภาวนาไปพุทโธไปพุทโธไประวังจิตไว้ เกิดสงบความสว่างวูบขึ้นมาในจิต เรียกว่าเลยขั้นตอนแห่งความรู้สึกแห่งความจำได้ก็มี จิตก็จะตื่นอยู่กับอารมณ์นั้น แต่บางทีมีนิมิตมีภาพ จะดูนิมิตดูภาพต้องนึกถึงจิตไว้ เพราะนิมิตหรือภาพนั้นออกไปจากจิต ถ้าไปดูผล จิตก็จะเสื่อม ต้องดูเหตุคือจิตคือธรรมัญญูความเป็นผู้รู้จักเหตุ ประคองเหตุไว้คือที่จิตไว้ จนขณะที่เรียกว่าพลังของจิตฟ้างเข้าฟ้างเข้า เห็นทั้งเหตุเห็นทั้งผล ฝึกอยู่ให้มากๆบ่อยๆเข้า เมื่อชำนาญมากขึ้น ความสงบก็จะสูงขึ้นอีกประการหนึ่ง บางคนมีอุปนิสัยคือสงบอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว จิตไม่ก้าวหน้าอยู่กับที่อยู่แค่นั้นเอง ให้พึงใช้ปัญญาพิจารณา แยกกายนี้ออกเป็นส่วนๆเป็นธาตุเป็นขันธ์เป็นอายตนะ เป็นธาตุคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เป็นขันธ์คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ให้เห็นว่า ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าจะเปรียบเทียบ ก็คล้ายกับว่า <coughs> มีดที่ไม่คมเล่มหนึ่ง กับมีดคมเล่มหนึ่ง ใช้มีดไม่คมนั้นทุบหญ้า มันก็อาจจะช้ำ แต่ไม่ขาด ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อีก เมื่อต้องการให้หญ้า ขาดจากต้นหรือตายก็ต้องใช้ฟาร์มทางคม ต้องใช้คมอีกเล่มหนึ่ง มาถากมาฟันมันก็จะขาด จิตก็เหมือนกัน อบรมไว้ ข่มกิเลสไว้ ทับไว้ ไม่ให้กิเลสมันฟูขึ้น ก็สงบแต่กิเลสไม่ตาย ต่อเมื่อได้ใช้ปัญญาพิจารณาซ้ำให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อกิเลสนั้นถูกข่มไว้แล้ว ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน เพราะจิตสงบย่อมเกิดปัญญา หรือจิตไม่มีนิวรณ์รบกวนก็จะเกิดปัญญา จิตพ้นจากที่มืด ถึงซึ่งความสว่างก็เกิดปัญญา ก็จะรู้ตามความเป็นจริง แต่ที่จริง ผู้ที่ฝึกจิตให้สงบก่อนจะใช้ปัญญานั้น พึงให้จิตมีความชำนาญให้มากๆมั่นคงให้มากๆไม่ให้เกิดความหวั่นไหว เราจะรู้ว่าจิตของเรามั่นคงไม่หวั่นไหวแล้ว ก็พึงสังเกตดูว่าถ้าจิตมั่นคงจนเกิดปัญญา นั่นหมายความว่า สมาธิเต็มอิ่มพร้อมที่จะเกิดปัญญา พึงใช้ปัญญาพิจารณา กายนี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรือแยกออกเป็นส่วนทั้งห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ให้เห็นเหมือนดังที่เราสวดมนต์ว่ารูปังอนิจจังรูปนี้ไม่เที่ยง เวทนาอนิจจาเวทนานี้ก็ไม่เที่ยง ถ้าจิตเราไม่สงบ ยังมีความสงบยังไม่ถึงกำลังแห่งปัญญา เมื่อน้อมปัญญาพิจารณาไปก็ไม่เห็นรู้แต่เป็นสัญญาความจำเท่านั้น รู้ว่ารูปนี้ไม่เที่ยงจริงคือหนึ่งเชื่อพระพุทธเจ้า สอง มีสัญญากำหนดรู้จำไว้อย่างนั้น จึงยังไม่ผ่าน ที่จะให้จิตเห็นอย่างแท้จริง เป็นเพียงความรู้โดยการจำยังอยู่ในเขตปริยัติธรรม ต่อความรู้นั้น ใช้ปัญญาพิจารณาแล้วเห็นอย่างแจ่มแจ้ง เห็นเหนือกว่าที่ได้เคยได้ยินได้ฟังมา เห็นแล้ว อาสวะกิเลสต่างๆขาดจากจิต จิตเป็นอิสระ สมมติว่า เรามีความกลัวอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อเมื่อพิจารณาธรรมะ หรือสร้างจิตให้ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จนอิ่มแล้ว ความกลัวก็หายไปหมดไป จิตก็เช่นเดียวกัน เมื่อพิจารณาเห็นอนิจจลักษณะทุกขลักษณะ อนัตตลักษณะอย่างแจ่มแจ้งแล้ว ความยึดมั่นถือมั่นในจิตที่มีในปางก่อนก็หายไป ความหลงติดหลงใคร่หลงพอใจก็หมดหายไป มาเห็นสภาวะตามที่เป็นจริง เหมือนที่หายความกลัวแล้วฉะนั้น แต่ภาวะจิตอย่างนี้ก็อย่าลืมว่าเราอย่าไปรีบพิจารณา พึงทำสมาธิให้เกิดความตั้งมั่น แต่ถ้าหากว่าเราเจริญสมาธิแบบพิจารณา ก็ใกล้กับปัญญา อาจจะเชื่อมโยงต่อกันได้ง่าย ถ้าสมาธิในการเพ่ง จะต้องใช้ความชำนาญในสมาธิให้มากๆอย่างไรก็ดี การเจริญในขั้นวิปัสสนาที่มีสติสมาธิเป็นพื้นฐานดีแล้ว ก็ต้องพิจารณาให้มากๆโดยแยบคายต่างๆและให้ปรากฏเห็นของจริง ดูความจริงในร่างกายภายนอกมีเนื้อมีหนังหุ้มอยู่ ยังไม่พอ จะต้องดูกายภายใน อวัยวะต่างๆมีกระดูกเป็นต้น ให้เห็นตามความจริงว่าร่างกายของคนเรานั้นมีกระดูกเป็นโครง เป็นหลักของร่างกายเหมือนเสาบ้าน แต่เสาบ้านนั้น เขายังหาไม้ยาวๆมาเป็นเสาเดียว ตั้งแต่ปักลงดินถึงมุงหลังคา ไม่ต้องต่อแต่ร่างกายนี้ต่อหลายต่อเหลือเกิน พึงพิจารณามาตั้งแต่ศีรษะ จนถึงปลายเท้า ปลายเท้ามาถึงศีรษะ หรือว่าปลายนิ้วตั้งแต่มาถึงศีรษะ มีข้อต่อนับแทบจะไม่ถ้วน แต่จะมีข้อต่อใหญ่ๆก็ข้อเท้าข้อเข่า ตรงตะโพก ตรงคอที่แขนทั้งสองข้าง แล้วนอกนั้นก็มีข้อต่อเล็กข้อต่อน้อย กระดูกสันหลังแต่ละท่อนละท่อนแต่ละข้อก็เครื่องต่อทั้งนั้น โดยมีเอ็น มีเส้นเลือด มีพังผืด เหล่านี้เป็นเครื่องยึดไว้และก็มีเนื้อหุ้มอยู่ มีเนื้อล้อมรอบอยู่และมีหนังหุ้มปิดไว้อยู่ ถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบ สมมติว่าเราเอาไม้มาสัก 2-3 ท่อน เอามาชนเรียงต่อกันไว้เอามาชนกันไว้ ไม้สองอันมาชนกันไว้ แล้วก็เอาผ้าพัน ผ้าพันให้หลายหลายรอบ ก็จะทำให้ไม้ท่อนล่างท่อนบนนั้นอยู่ด้วยกันงอก็ได้ เห็นแล้วว่าร่างกายนี้ต้องถูกหลายต่อ ข้อเท้าก็ต้องต่อข้อเข่าก็ต้องต่อข้อศอกก็ต้องต่อ หลายต่อเหลือเกินในร่างกายของเรานี้เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายต้องต่ออย่างนี้จะไปเที่ยงได้อย่างไร จะเป็นความมั่นคงได้อย่างไร จะเป็นสุขที่ยั่งยืนได้อย่างไร จะเป็นตัวเป็นตนได้อย่างไร ล้วนแล้วแต่เป็นธาตุแต่ละอย่างกระดูกเป็นธาตุดิน ธาตุดินต่อกับธาตุดิน โดยมีธาตุดินอ่อนคือมีพังผืดบ้างเอ็นบ้าง มารึงมารัดไว้เหมือนไม้สองอันดังเปรียบเทียบนั้นเอาผ้าพันไว้ ก็จะทำให้อยู่ด้วยกันได้ร่างกายมีสภาพเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น แบกหามทำงานหนักเกินไปเข่าก็ทนไม่ไหว หรือกระดูกสันหลังแต่ละข้อแต่ละป้องก็ทนไม่ไหว ยิ่งกระดูกต้นคอคือตั้งแต่บ่าขึ้นไป เป็นข้อข้อเป็นป้องๆเหมือนไม้ไผ่ผุๆ แล้วก็มีเส้นเอ็นเส้นเลือดน้อยใหญ่เส้นประสาท ร้อยไปร้อยมาร้อยไปร้อยมามีเส้นเอ็นมีเส้นเอ็นพังผืดลึงรัด ให้ตั้งอยู่ได้เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของมั่นคงแต่อย่างหนึ่งอย่างใดเลย ถ้ามีใครจับคอของเรากดบีบนานๆแรงๆคอก็หัก จับกระตุกหมุนแรงๆคอก็บิด ชีวิตนี้ก็อยู่ไม่ได้ ดังนั้นร่างกายจึงเป็นอนิจจัง และร่างกายนี้จึงเป็นทุกขังหามีความทุกข์ที่เที่ยงแท้แน่นอนต่อไปได้ไหม ย่อมแปรปรวนอยู่เสมอ เดี๋ยวขัดกระดูกข้อเท้าก็เจ็บก็ปวดทุกขเวทนา เดี๋ยวขัดกระดูกข้อเข่าก็เจ็บก็ปวดทุกขเวทนา และแต่ละส่วนแต่ละสัตว์มากมายกระดูกสันหลังแต่ละข้อละข้อล้วนแล้วแต่เป็นจุดให้เกิดทุกข์ ด้วยกันทั้งสิ้น ไม่ว่าสิ่งใดทั้งสิ้น ในสรีระร่างกายเมื่อมีเกิดขึ้นแล้วก็มีทุกข์ตามมา และเมื่อมีเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นหาชื่อว่าเป็นของเที่ยงแท้แน่นอน